านแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ตกอีก เนี่ย ก้อนเมฆมาแป๊บหนึ่งก็ตกอีก
ไปตัวยักษ์
แชร์ให้แล้วขอบคุณค่ะ โจ สวัสดีค่ะ
เอากี่ก่อนมีตัวปะ
จุบกันจุบกัน จุบหอมทีนึงหอมทีนึงอ่ะหอมทีนึง โอ้ย หอมกัน
สวยจังเลย
อร่อยจังเลยลูก
แยกเลย แยกเลยแยก
หยอดหยอดแยก ช็อกโกแลตเขาพูด
อ้าวขนม ขนมอยู่
หนมอยู่ หาหนมอยู่จ้า เมื่อวานนี้น้องเพชรไปเที่ยวสนุกมาก
มาเลยด้วย
น้องเพชรพี่พลอยไปเที่ยวเมื่อวานนี้
ไม่กินหรอก
ไม่กินหรอกอิ่มแล้วเหรอ เสียงรถใคร โอ้ไม่ใช่ไม่ใช่รถแก๊ปรถมาส่งของค่ะ
ยังเข้ามา
คะ อะไรอะลูก อิ่มยังคะ หนูขอดาวให้ยายหน่อยยายไม่ได้ดาวเลย ขอ
ขอแล้ว แต่ดูแลแต่
<laughs> จ๋า
อุ้ย
อะไรล่ะลูก ไหน อ๋อดินน้ำมันเหรอดินน้ำมันหนูหายไปไหนหมดอะลูก ยายบีเอาดินน้ำมันหนูไปไว้ไหนหมด ไปถามยายบีสิ ยายบีเก็บดินน้ำมันหนูไปไว้ไหนหนูมาทำขนมอยู่เนี่ย หนูหาไม่เจอเนี่ยไม่ใช่เอาทิ้งขยะไปแล้วเหรอ ยายบีเอาของไว้ไหน ดินน้ำมันหนูอยู่ไหนจ๊ะ หาไม่เจอเลย
ขอก็เจอ
ขอดาวสไตล์น้องเพชร
เพลงหน่อย
<laughs> ไหนไหนพี่พลอยขอดาวสิลูก พี่พลอยขอดาวหน่อยลูก เอาสไตล์น้องเพชรขอยังไงนะขอดาว
เขายอม
ปากเวอร์เอาไหนน้องพี่พลอยดูพี่พลอยทำยังไง พี่พลอยขอดาวให้ยายหน่อย พี่พลอย พี่พลอย ขอดาวให้ยายหน่อย พี่พลอยจ๋า พี่พลอยจ๋าพี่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 พลอยจ๋าพี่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 พลอยจ๋า พี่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  ว้ายไปอ้าปากไดโนเสาร์ หนู ขอดาวให้ยายหน่อย ไหนไหนทำยังไง จ้าด้วย จ้าด้วย โอ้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 หัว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 
ฝนตก
โอ้ย ฝนตก ฝนตกยังไงอะ
ได้แกงดูได้แกง
จ๋าทำ ดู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 นั่นหนูทำอะไรอ่ะลูก